โหลโหลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม จี ที เอ ห้า วันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้ตราเพชรคันนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะมาแต่งรถในในโหมด Drift นะครับ นี่นี่นี่ แทบจะ burn ยางกันเลยทีเดียว อ่า
Nice set of wheels.
โอเคคันที่ชื่ออะไรอะเฟรฟริเซอร์อะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ ไป ดูกันเอาเองนะครับ
I'll put it like this.
ก็
It ain't gonna rust, okay?
เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างแต่ง สุดๆไปเลย จะว่าไปคันนี้แม่งคล้าย จี ที อาร์ ว่ะ อ่ะครับ
That's a beauty right there.
ไม่ใส่แล้วกันไม่สวย ไฟซีนอน เหมือนเดิม โอ้ยกดผิดกดอะไรวะเนี่ย ลัฟซูรี่เอ่อสีผมขอเป็น สีอะไรดีอะ นี่เลยสีน้ำเงินเลยนะ แล้วก็ สังคาใส่ด้วยสปอยเลอร์ อันนี้ใหญ่ไปวะเอาแค่นี้พอ โชคดีสุดๆอันนี้ก็ดีสุดๆเทอร์โบใส่ ด้วย
Oh, she'll hit warp speed now.
ล้อ เอาล้อแบบนี้แล้วกันไม่เรื่องมากครับ มีให้เลือกสี่ล้อด้วยวะสี่ล้อเอานี้แล้วกันไม่เรื่องมาก หน้าต่างก็ไม่ต้องแต่งแค่นี้พอครับ เป็นการแต่งรถที่เรียบง่ายนะครับเน้นใช้งานนะครับ และนี่ก็คือ โหมด Drift นะครับ เชด นี่นี่บอกแล้วว่า Drift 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 กันเลยทีเดียว สำหรับคนที่ถามถึงนะครับนี่คือการ Drift อ๋อ
Lucky miss!
สุดยอด อาจจะ Drift ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับเพิ่งหัด Drift นะครับ ยังไม่ได้ไปส่งเต้าหู้เลยนะครับ โอ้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  การ drift ที่ดีคือต้อง drift บนเขานะครับซึ่งบนเขาก็ ขอเป็นทางไหนดีวะ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วกันเวลาเราลงเขามาเนี่ยมันจะ ไอ้นี้ด้วยมันจะมีทางให้ให้เรา drift นะครับ มาอีกรอบเดิมอีกแล้ว teleport ขึ้นเขาไม่ได้นะครับ ขึ้นเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาอยู่แถวๆนี้ก็ได้ เอ๊ะจะว่าไปแถวนี้จะดีกว่านะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน น่าจะไปได้อยู่นะ Teleport Waypoint ไม่ได้ครับ ก็แปลกดีนะ มันขึ้นเขาไม่ได้ อ่ะ โผล่ตรงไหนก็โผล่อ่ะ ตอนนี้อ่ะ โอเค หันมาขวาแล้วกัน โอเค เรามาดิฟกันตรงทางแบบนี้แล้วกันนะ ทางฝุ่น นี่ โอ้ย ไฟตัด ไฟตัด นี่ นี่ อย่างก็แข่งแรลลี่เลยนะครับ นี่ โอ้โห โอ้โห โหมดดิฟนี้ข้อเสียคือถอยหลังมัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อยากได้ทางแบบไม่ใช่ฝุ่นอะ teleport ไปได้ไหม โอเค ได้อยู่ เยี่ยม โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ โอ้โห แต่ว่า มันเล่นบนคีย์บอร์ดอะเนาะ มันไม่ใช่จับจอย เออ เวลาได้สติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้โห คืออย่าว่าเลยผมเลยนะ ผมดิฟกากจริงๆนะครับ นี่ นี่ ดิฟ ดิฟ นี่ นี่ โอ้โห เจ๋ง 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 โอ้ย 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 แม่งดิฟได้กากมากเลยนะ นี่ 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 ก็พอได้นะครับ ก็พอกากๆได้อยู่ เอาจริงๆมาสักตรงนี้ อ่ะ เฮ้ย ผมไม่รู้ไอ้ตรงที่ผมจะไปนี่มันเป็นดินหรือเปล่านะ ว่าแล้วเป็นดินจริงๆด้วย เป็นดินก็ลองดูครับ มีทางให้เราวิ่งสักอย่าง เลี้ยวเฮ้ยเลี้ยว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  <laughs> นี่ดริฟดริฟ วิ่งเข้าป่าแล้วครับตอนนี้ <laughs> กระเด็นออกมาข้างนอกเลยนะ ไปวิ่งบนท่าเรือดีกว่ามา ถ้าจะโอเคกว่าเยอะเลยครับ เอ่อ teleport ไปที่นี่เลย โอเค และนี่คือท่าเรือนะครับ อือหือ เหมือนจะสวยแล้วนะ แต่ไม่สวย นี่ ดิฟ ดิฟ เออ อ่าฮะ อ้าว งงกันละสิ งงกันละสิ อ่า อ่า อ๋อ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ ถ้ามีจอยคงจะดีกว่านี้ อ่า อ่า เป็นไง แฮ่ อ่ะ ชึบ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  โอ้โห ปักพอดีเลย เนี่ยมันถอยหลังไม่ค่อยได้ครับ มอดนี้ ต้องโหลดมอดใหม่แล้วล่ะ แต่ก็ดิฟได้อยู่ เอ๊ะ เป็นไงนี่ เห็นเคยเห็นเปล่ารถดิฟ รถดิฟ เอ๊ะ รถดิฟ รถดิฟ อ๋อ รถดิฟ รถดิฟ เคยเห็นเปล่า เคยเห็นเปล่า <laughs> ดิฟ ดิฟแบบวนอ้อมรอบเลยนะครับ นี่ นี่ อ๋อ <laughs> ก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องกด ต้องเอาอีกมือนึงกด
I'm gonna wear your
มันต้องวิ่งไปสักพักก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำ ทำให้ดู ทำให้ดู
King of the fucking ring.
มันต้องกดอะไรวะ กด R ใช่ไหม โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอมุมดีๆก่อน โอเค นี่แหละมุมดีมากเลย
My knuckles were
โอ้โห นี่ นี่ นี่คือ ดิฟ ดิฟ นี่ ดิฟ ดิฟ ว้า โอ้โห นี่แหละ ดิฟ ครับท่านผู้ชม เอ้เน่เอ้ เอ้โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำแบบดิฟวนนะครับ ดิฟวน <laughs> เฮ้ย ฮาดีว่ะ เอ๊ะ โอ้โห เจ๋งอะ เจ๋งอะ แต่จะเจ๋งกว่านี้นะ ถ้าไป over drift ก่อน เดี๋ยวผมไป เคลียร์ปัญหากับทางเจ้านี่ก่อนแล้วกัน โอ้ย อื้อหือ อื้อหือ หลบได้ แต่จะเคาน์เตอร์ไม่ได้ว่ะ ซัดไปเลยหนึ่งดอก สองดอก สามดอกล่วง เหลือไอ้นี่ ไอ้นี่เมื่อกี้มันจะเอาใช่ไหม เอ้ย งั้นเอานี่ไปกินเลย โอ้โห เราคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมน สุดยอดครับ วันนี้คือ รถ drift ตามที่ท่านผู้ชมอยากดูนะครับ แต่ผม drift ไม่เก่งก็เลยได้แค่นี้นะ กดตัว อาร์ จะได้มุมกล้องแบบนี้นะครับ โอเค เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ มีทางตรงไหนให้วิ่งเราก็วิ่งไป วิ่งไปหาไอ้นั่นดีกว่า เอื้อ
Slow down! No fucking way!
เดี๋ยวเราจะทำโดตรงนี้
Hate when this happens. What?
รถ รถมันแรงไปหน่อย อีกนิด อีกนิด
Slow me down. I tried my
ดันเหยียบซะงั้นน่ะ
See me?
เฮ้ย มันก็ไม่สนใจแล้วด้วยนะ
Get down!
<laughs>
Get the fuck out of my way!
เหยียบซะงั้นน่ะ
Douchebag!
นี่ ไม่มีวันได้ ทำอะไรเราหรอก คราวนี้ไปกิน อ๋อ โอเคครับ วันนี้เราต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าชอบนะครับ หรือว่าอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ